สวัสดีครับผมอยู่กับผม doochepool นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่มาในอัปเดตนี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Dark Flame Lover นั่นเองนะครับผม Dark Flame Lover เนี่ยตอนแรกอ่ะมันจะมาเป็นตัวละคร MR ที่เราจะ craft ได้บอกเลยว่ามานานแล้วผมสำหรับตัวนี้เนี่ยและเป็นตัวละคร MR เริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่ามีความสามารถ charm แล้วก็ buff category buff ไอตัว Love Pressure แล้วแต่ว่าปัจจุบันอ่ะถ้าเกิดเทียบจริงๆแล้วตัวของ Dark Flame Lover เนี่ยมันมีมาโดกะมาแทนที่ครับผมเนื่องจากมาโดกะเนี่ย passive แล้วก็ตัว category buff เหมือนในเนี้ยเหมือนกับตัวของ Dark Flame Lover เป๊ะเลยแต่ว่าตัวของมาโดกะมันจะ damage แรงกว่าและเริ่มมาการโจมตีเป็น heal นะครับผมเพราะฉะนั้นเลยทำให้แบบ Dark Flame Lover ในร่างที่1อ่ะค่อนข้างตกงานไปเลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่เขาได้รับการอัปเกรดอัปเดตมาพร้อมกันกับมาโดกะทำให้เขามีร่างที่2แล้วผมนั่นก็คือตัวของ Dark Flame Lover Banishment นะครับ แล้วร่างนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมด้วยตัวของ passive ข้างบนนะผมที่เพิ่มเข้ามาใหม่เพิ่มกับ charm นะครับแล้วก็ตัวของ Category Buffer ที่ได้รับการ buff มานะฮะจากเดิมสูงสุด 45% กลายเป็น 54% แล้วก็เพิ่ม 6% ต่ออัปเกรดนะครับผมแต่ว่าก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะเนื่องจากมันมี passive เหมือนเดียวกับตัวของมาโดกะก็เลยทำให้ตัว passive ไอตัว buff ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ buff category ของ Dark Flame Lover เนี่ยทับกับคิโยทากะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เลือกใช้เหมือนเดิมเนาะโอเคเราไปดูการโจมตีแล้วก็ ระยะต่างๆกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมไปที่ Event State แล้วก็ Reward ไม่ใช่ Reward สิปะโถ Training Field นะครับผมตอนนี้ทาง part ก็ได้อัปเดตไปจนถึง part 30 แล้วแต่ผมยังมัน bug map นี้จะเป็นทุกครั้งเลยเวลาแบบตัวละครใน part bug อะผมก็เลยจะดองไว้ก่อนเพราะฉะนั้นก็ยังอาจจะยังไม่ได้หยิบมารีวิวในเร็วๆนี้นะครับผม แล้วก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้ นอกจากทำคลิปเมเวิลด์แล้วก็ไม่ได้เล่นเมเวิลด์เลยจริงๆนะครับผม <laughs> ก็บอกเลยว่าค่อนข้างเป็นปัญหานิดนึงสำหรับผมเนาะ โอเค ก็รอครับผมตอนนี้ โอเคนะครับ ตัวของ Dark Flame Lover หลังจากร่างแรกก็จะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับผมแต่พอ Evo มันแล้วจะการเขาเรียกว่าอะไรการโจมตีจะเปลี่ยนเป็น dot หรือว่าสายกายภาพนะครับสายสถานะนะครับผม โอเคการวางจะมีแอนิเมชันนิดหน่อยซึ่งตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบเพราะว่ามันเสียเวลานะฮะแต่ก็คนอื่นมาเขาอาจจะชอบแหละ เราก็จะไม่เอาความชอบของเราไปเป็นบรรทัดฐานนะครับผม Dark Flame Lover เริ่มมาการโจมตีจะเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับระยะก็113 cooldown การโจมตีอยู่ที่8วิ ส่วนวงการโจมตีก็กลางๆค่อนข้างไปทางเล็กนะครับผม ต่อไปอัปเกรด4นะฮะการโจมตีเปลี่ยนเป็นโคลน AOE นะครับผม ก็ไกลขึ้นนะระยะเพิ่มขึ้นเป็น163 cooldown การโจมตีอยู่ที่8วิ ก็ไม่แย่นะครับผมเพราะว่าเริ่มไกลขึ้นละแล้วก็ อัปเกรด 7 นะครับผม การโจมตีเปลี่ยนเป็น Full AOE นะครับผมระยะ 205 cooldown การโจมตีที่ 8 วินะครับผมมีอีกไหม หมดแล้วนะครับผมหลังจากที่อัปเกรดเต็ม damage จะอยู่ที่ 1.93M นะครับระยะ 220 cooldown การโจมตีที่ 8 วิ เท่าเดิมนะครับผมไม่ลดไม่เพิ่ม แต่ว่า Dark Flame Lover ในเรื่องที่2เนี่ยมันมีความเก่งตรงมันเป็น Support Damage ตรงนี้ครับผม ตรงสถานะข้างบนนะฮะข้างล่างยังคงเป็นเหมือนเดิมนะก็คือ charm นะครับผมตีชะงักศัตรูทะลุ resist นะครับส่วนข้างบนเนี่ย อารมณ์มัน เหมือนเป็น Dark Flame ปะที่มันจะทำ damage ครับผม 25% ของ unit damage ก็คือทำความเสียหายใส่ศัตรู 25% damage ของ Dark Flame นะครับผมทุกๆ 3 วิ และทุกๆ ครั้งที่มัน เกิดเอฟเฟกต์นี้เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ที่มันทำได้อะทุกๆเขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่มขึ้น 5%ทุกๆ ครั้งนะครับผมสูงสุด 200 450%นะครับเนี่ยไอตรงข้างบนเนี่ยก็คือสมมติว่าตอนแรกอะ Dark Flame มันตีไปใช่ไหมมันทำ damage ตัวเขาเรียกว่าอะไรใส่ศัตรู25%ผ่านไป 3 วิเอฟเฟกต์เกิดอีกรอบหนึ่งมันจะเพิ่มเป็นทำ damage 30%ผ่านไปอีก 3 วิ กลายเป็น35%ผ่านไปอีก 3 วิกลายเป็น 40%ผ่านไปอีก 3 วิกลายเป็น 45%อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 450% damage นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆ เพราะว่ามันเป็นตัวของ passive dot ด้วยใช่ไหมไม่ใช่ดิมันเป็น passive dot อะใช่ละ มันจะแรงกว่าการโจมตีแบบปกตินะครับผมเนื่องจากมันมี buff ของไอเนี้ย The Haunted ไอ The Fallen One อะที่จะมา buff passive dot ด้วยก็คือจากเดิมมัน 450% สมมติว่ามันทำได้สูงสุดใช่ไหม 450%บวกกับ The Fallen One ไปอีกอะ อีก 250% อะมันกลายเป็น 700 เลยนะครับผม ทำ damage 700%อะใส่ศัตรูอะทุกๆ 3 วิ เวอร์มากนะครับผม มันแรงนะ ถึงแม้ตัว damage ตั้งต้นของ Dark Flame Lover มันจะเบา แต่ว่าถ้ามันได้ทำสถานะไปเรื่อยๆอ่ะมันค่อนข้างรุนแรงนะครับผม ถ้าเอาไปเล่นในพวกด่าน Endless อ่ะ แล้วเอาไปใช้คู่กับ ละครที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไร buff ด่านที่มันบวก damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย บอกเลยว่าค่อนข้างโกงนะครับผม แต่ว่าก็จะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างก็คือ มันค่อนข้างเอาทีม หาทีมไปใช้ได้ด้วยน้อยนะครับ ถ้าเราแบบเล่นคนเดียวนะ ผมไม่นับแบบเล่นคู่นะครับผมตัวเราจะเอาไปเล่นลงตัว Weekly Challenge อย่างเงี้ย มันโอกาสได้ใช้อ่ะมันน้อยนะครับผมถ้าเกิดเราไม่เจอด่านที่มันชนะธาตุหรือว่า buff เดียวกับตัวของ Dark Flame Lover เพราะว่ามันหยิบไปได้ 6 ช่องใช่ไหม ถ้าเอาทีมพื้นฐานตอนนี้อ่ะก็คือสมมติว่าช่องแรกอ่ะผมจะเปลี่ยนผมใช้ช่องแรกเป็นตัว damage เนาะแล้วก็ช่องที่ 2 เป็นเซนคูอย่างเงี้ยเซนคูช่องที่ 3 อาจจะเป็นหวังลิ่งอย่างผมหวังลิ่งตัวนี้ช่องที่ 4 เป็นตัวฮมุระเนี่ยแล้วมันเหลือ 5 6อ่ะ5 6เนี่ย เราใส่ตัว buff เป็นตัวของ ไอ้นี่ไปละอุราฮาระก็เหลือแค่ช่องเดียวเนี่ยผมถ้าเราเล่นเล่นทีมเหมือนเดิมอ่ะ มันก็แทบจะไม่มีช่องให้ใส่ตัวละครแล้วมันเลยทำให้ตัว Dark Flame เนี่ยณตอนนี้เนี่ยถ้าเราเล่นโซโล่อ่ะมันก็ยังไม่มีด่านที่อาจจะเหมาะ คือมันเอาไปใช้เล่นได้แหละ เพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วผมเริ่มมาก็ ค่าวางถูกอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมาอัปเกรดไม่แพงนะครับผมเปลี่ยนเป็นอัปเกรด4ปกติฮิวแล้วด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผม ก็คือเอามาเล่นได้ถ้าเราอีโวได้แต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆจังๆกับคอนเทนต์จริงๆจังๆของแบบนี้เนี่ย มันยังค่อนข้างที่จะหาทีมให้ได้ยากอยู่นะครับผมอาจจะต้องรอคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่ตัวนี้ได้โชว์ฟอร์มนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละ การมาของที่จริงมันเก่งนะแต่ว่าการมาของหวังลิ่งกับฮุมูระมันเลยกลายเป็นกลบตัวเก่าๆไม่ใช่กลบตัวเก่าๆดิกลบตัวละครที่มาด้วยกันไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าหวังลิ่งก็ซุปเปอร์เก่งอะ เก่งเวอร์หวังลิ่งอะฮุมูระก็เก่ง เก่งแบบเก่งเวอร์เหมือนกันอะเป็น support ที่แบบหยุดเวลาได้ตั้งแต่เลเวล1อย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าตัวละครอื่นๆที่มาด้วยกันมันดู drop ลงไปนิดนึงนะผมแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะเราจะไม่ด้อยค่าทุกตัวเพราะว่าทุกตัวมันมีความเก่งในแบบของมันเองแต่แค่โอกาสจะได้ใช้มันจะมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะต้องรอดูคอนเทนต์ของเกมกันต่อไปนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม